Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ไอ ดี เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop นะครับสวัสดีกับผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ map Blox Fruits อีกแล้วนะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการเติมไปในเรื่องของผล T-Rex ถาวรมานะฮะบอกเลยว่าโคตรแพงนะจริงๆไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับก็ไปหา trade จากคนในเซิร์ฟเอานะเพราะว่าผล T-Rex เนี่ยค่อนข้างที่จะเกลื่อนเลยประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงประเด็นมันอยู่ตรงที่ผมไม่มีปัญญาไป trade กับเขาครับผมมีแค่ผล bomb นะยอมแย่ชิบหายเลยชีวิตแม่งโคตรอนาถอะโอเคก็เลยทำการเติมไปในเรื่อง T-Rex ถาวรมาฮะ สองพัน Robux ซึ่งในคลิปนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นแบบชื่อคลิปไปแล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะมาล่าอาวุธโพไซดอนนะอาวุธโพไซดอนคืออะไรก็คือผมจะรวมๆมันเป็นแบบอาวุธธาตุน้ำแล้วกันนะครับจริงๆก็มีหมัดเงือกหมัดเงือก วี สอง นะครับมีสมออะไรประมาณนี้ใช่ปะแต่ว่าในคลิปนี้นะครับไอของพวกนั้นเอาทิ้งไปเลยนะครับเนื่องจากผมไม่มีตังค์แล้วก็เออรีวิวแค่นี้ไม่ไปล่าแน่นอนครับสมอนะเดี๋ยวตายยังหมาซึ่งก็จะมาล่าแค่ไทเดนนะครับไทเดนที่โลกแรกแล้วก็ Dragon Trident ที่โลกที่สองนะครับมาดูกันว่ามันจะยากแค่ไหนนะไอดีนี้ก็จะแจกเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ไว้คิดแล้วกันนะครับว่าจะแจกยังไงดีก็น่าจะแจกใน Discord เหมือนเดิมแหละเพราะงั้นเข้า Discord ผมมาได้นะครับแล้วก็ Discord ผมเนี่ยก็ได้ทำห้องไว้ให้พวกคุณเนี่ยสามารถเข้าไปหาเพื่อนทำเผ่า วี สี่ ล่ารีเวทาหรืออะไรต่างๆนานาได้นะครับใครที่ไม่มีเพื่อนนะครับเพื่อนทิ้งหรือว่าเมียทิ้งอะไรเงี้ยสามารถเข้าไปหาเพื่อนใน Discord ผมได้นะฮะ ตอนนี้หลังจากที่กินผลนี้เข้ามานะครับก็จะมีหางนะแล้วก็มี Fury Meter ด้วยว่าเกียรติในการแปลงร่างคล้ายๆผลมังกรนะครับซึ่งไอดีเนี้ย มี mod อันนี้ว่ะเอ้ย <laughs> ใครอ่ะโอเคผมคิดว่าผมน่าจะไปล่าอาวุธที่โลกแรกก่อนนะฮะน่าจะง่ายสุดโลกสองมันดูแปลกๆว่ะมันดูแปลกๆมันจะมีใครตามมาหรือเปล่าโอเคแล้วก็ไอดีนี้ครับเติมไปในเรื่องของ mastery คูณสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยขอเก็บมาสสักหน่อยก่อนได้เปล่าเชิบ ตายปะเนี่ย เฮ้ยไม่ตายเฮ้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 ย มีคนยืนอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอเคผมว่ากลับดีกว่านะกลับดีกว่าไม่อยู่แล้วแล้วก็ความสามารถของผลนี้นะครับก็คล้ายๆกับคิซึเนะเลยนะฮะสามารถกดโจมตีแบบเป็นฮิตปกติได้นะครับเป็น เอ็ม วัน ได้ประมาณนี้ถือว่าเป็นผลที่ดีนะนี่นะครับประมาณนี้เลยน่าจะฟาร์มแบบเวลหนึ่งได้สบายนะแต่ว่าผมไม่เอาหรอกนะ skill แรกก็เป็นประมาณนี้ นี่ โอเคนี่ใครขี่เรือเริ่มต้นด้วยวะ fail อ่ะนาย fail มากเลยอ่ะทำไมก็ตัวน้อยจังวะ โอเคผมขอเสกเรือแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปที่เกาะเงือกนะไปแล้วบ๊ายบายเรือโคตรช้า จะถึงชาติไหนวะเนี่ยเดี๋ยวต้องฟาร์ม skill ด้วยนะให้ครบนะฮะไม่รู้ว่าดาบเนี่ยเราต้องฟาร์มหรือเปล่านะพวกอาวุธอาจจะต้องฟาร์มนะฮะมาเดี๋ยวเราเนี่ยรับ quest เลยแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าต้องการเงินโอ้ยหวัสดีโฮดี้ นี่แน่ drop มาเหอะง่ายๆเลยได้ปะนี่แน่ขย้ำนี่เป็นไงเป็นไงแรงเรียบร้อยฮะได้ skill มาแล้วแต่ไม่ drop ว่ะแต่ว่าโลกแรกน่าจะล่าง่ายนะฮะเนื่องจากว่ามันสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟหาได้นะอุ้ย skill ต่อมานี่เป็นงี้นะฮะดูดมาแล้วก็คำรามพ่นออกไปนะครับโอเคเปลี่ยนเซิร์ฟมานะฮะจริงๆเมื่อกี้ผมได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟไปแล้วแหละรอบนึงนะครับซึ่งก็ลืมอัดไม่เป็นไรมันไม่ drop นะครับไม่เป็นไรดูดปุ๊บ อืมโอ้โห damage โคตรแรงได้ไงเนี่ย เอาว่ะร่างสองแล้วว่ะเปิดโหมด god ว่ะเปิดโหมดเอาจริงอืมอืม ตายเนี่ย ดูดตายแล้ว ยังไม่ drop อีกเหรอก็คือ skill ต่อไปก็ skill C นะครับใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อย mastery ตอนนี้ก็เจ็ดสิบหกแล้วนะเฮ้ยฟาร์มโลกแรกสามร้อย mas เลยได้ป่าวะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับผมกับบอสตัวนี้เหมือนเดิม อืมอืมอุ้ยทีเดียวทีเดียวแปลงร่างเลยเหรอ โอเคมา ชึบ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  drop มาเหอะ ไม่ drop ว่ะโอเค mastery อยู่ที่แปดสิบสองแล้วนะครับไปเปลี่ยนเซิร์ฟต่อตัวที่เท่าไรเอ่ยโอ้ยตัวที่สามหรือเปล่าจริงๆก็ตัวที่สี่นะครับเพียงแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเราไม่ได้อัดไว้ นี่แน่โอเคไม่ drop นะครับเปลี่ยนเซิร์ฟเหมือนเดิมถ้าเกิดว่ามัน drop ยากเราก็แค่เอ่อปิดคลิปหนีให้โอกาสแกแค่สิบตัว drop มาเหอะอันนี้ตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่ห้าโอเค ตาย มันยืนทำอะไรตรงนี้อ่ะนายตัวที่หกนะครับมาดูกันว่ามันจะ drop หรือเปล่านะครับมีโควต้าให้มันสิบตัวนะครับถึงครบสิบผมก็ต้องตีต่อแหละจริงๆนะ โอเคไม่ drop นะฮะเดี๋ยวผมรับ quest ผิดเหรอ รับเป็นในเรื่องของ Fishman Warrior มาทำไมวะไม่ใช่ว่ารับ Fishman Lord มาหรอวะโอเคช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าผมจะไม่รับ quest แล้วก็บุกเข้าไปตีทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะตรงรับ quest เพราะเดี๋ยวต้องรีบหน่อยละมาเกือบได้ skill ใหม่เลยครับขาดอีกแค่สี่ mastery นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น ชึบชึบชึบโอเคไม่ drop เดี๋ยวอีก mastery เดียวขอหน่อยเดี๋ยวผมลองตีมอนเอานะครับมาดูว่ามันจะ drop หรือเปล่า mastery เดียวเนี่ยน่าจะ drop แหละอืออือ เรียบร้อยครับได้แล้ว skill ใหม่นะฮะเป็นเอ่อ Hunter Lake นะครับ อะไรอ่ะ อุ้ยพุ่งไปตีพุ่งไปข่วนนะฮะโอเคฮะไปไปเจอกันตัวที่แปดตัวที่แปดนะครับผมอีกแค่สองตัว มาลอง skill ดิ ชาร์จแล้วก็ ข่วน skill อยู่ที่ สองพัน damage นะฮะ สองพันหนึ่งร้อย แล้ว skill นี้ล่ะ น่าน่าจะแรงกว่า สามพันสี่ร้อย โอ้โหยังแรงอ่ะ skill แรกอ่ะ ก็ได้อยู่นะฮะได้อยู่ ผลระดับนี้ <laughs> ผลระดับ mythical เลยนะ พ่นไม่ drop อีกละทำไมมันเกลือจังวะ โอเคเหมือนเดิมไปครับผมไปตัวที่สิบเลย เฮ้ยสิบตัวไม่ drop ถามจริง drop เธอสาธุสาธุแล้วเนี่ย drop เธอ โอ้ยไม่ drop วะแล้วพี่จะ drop เมื่อไรครับผมจำไม่ได้แล้วว่าผมตีไปกี่ตัวนะครับเพราะงั้นใครจำได้ก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะผมลืมแล้วมันตีเยอะเกิน เนี่ยยังไม่ drop เลยชีวิตบัดซบ โอ้ย ผมว่าเกมมันแปลกๆแล้วว่าหนึ่งร้อยหกสิบ mastery แล้วนะฮะนี่คือเกือบจะได้ skill ใหม่แล้วนะแล้วก็เงินนะฮะขึ้นมาอยู่ที่หกแสนนี่ขนาดไม่ได้รับ quest นะโอเคลองอีกนิดหน่อยดิลองอีกสัก สองสาม ตัวถ้าเกิดว่าไม่ drop ในรอบนี้ผมอาจจะต้องเติมคูณสองในการ drop นะฮะไม่งั้นไม่ไหวจริงๆลองมารับ quest หน่อยดิเผื่อเพิ่มโอกาส drop drop ไม่เอ่ยเนี่ยยังไม่ drop เลยนะครับ ยังไม่ drop นะฮะตัวสุดท้ายก่อนเติมคูณสองนะฮะถ้าเกิดตัวนี้ไม่ drop ต้องเติมคูณสองเท่านั้นไม่งั้นไม่ไหวแน่นอน โอเคไม่ drop มันอะไรขนาดนั้นวะ โอเคมาได้เลยครับบอส drop คูณสองนะฮะมันไม่มีคูณสิบหรอวะโอเคฮะตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ V นะครับมาดูกันว่าถ้าเสกเอาเนี่ยจะ drop หรือเปล่าถ้าเกิดว่าตีตัวเดียวแล้ว drop เลยโอ้โหตัวตรงกลางเกิดด้วยว่ะนี่คือเสกมานะฮะแต่ว่าเรามีแล้วไอ้ดาบตัวตรงกลางอะดาบอาลอง drop มา โอเคไม่ได้ช่วยอะไรเลยดีกว่าโอ้มันยากจังวะ เดี๋ยวลองเสกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับให้โอกาสให้โอกาสถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เราอาจจะต้องกลับโลกสองก่อนครับไปเอาแบบบอสอีกตัวหนึ่งดีกว่านะฮะโลกสอง drop คูณสอง help me ช่วยฉันด้วย อย่าทำแบบนี้เลยมัน drop ยากเกินไป โอเค <laughs> สมคำร่ำลือไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยแวะไปที่โลกสองหน่อยแล้วกันนะฮะไปล่าอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นมนุษย์เงือกที่มันสามารถเสกเจ้าทะเลได้อาวุธอีกอันหนึ่งมันก็เหมือน วี สอง นะฮะนี่เป็นอันนี้นะครับมันก็เหมือนกับไทเดน วี สอง นะมาถึงกันแล้วครับผมที่เกาะกะโหลกนะฮะสวัสดีครับพี่สแปมเลยไม่ให้เดินปึ๊บดูดขอแค่ไม่เสกเจ้าทะเลก็น่าจะสบายอยู่นะฮะแต่ถ้าเสกเจ้ามามันเป็นอะไรที่ยากมาก อืมมาโอ้ยไม่เท่าไรนี่หว่า ไม่เท่าไรนี่หว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ drop ภายใน สองสาม ตัวนี่คือ ลำบากเลยนะ เพราะมันตียากมากนะครับ ปึ๊บ ขึ้นฟ้าไปเลย โอเคเรียบร้อย <laughs> ชิบหายละ มันเสกเจ้าอะไรตอนนี้ปะ อืมกำลังจะตายแล้วเรียกเพื่อนเหรอตายปะ น่าจะตายนะครับ โอเคไม่ drop drop เป็นในเรื่องของ water key มาเอาไปเสียบไว้ก่อนนะฮะ นี่เสียบไว้แล้วทีนี้ก็สามารถทำในเรื่องของ วี สอง ได้นะฮะแต่ต้องมี mastery โอเคตัวนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟาร์มพวก mastery ก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับพี่ อืมเตะหน้าไปหนึ่งที ยากวะเนี่ยตัวนี้ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ skill มันกว้างนะฮะมันแช่แข็งได้นั่นแหละ ใช้หมัดหน่อยอืมมานี่ อืมถ้าโชคดีอาจจะได้เล่นโงคูนะฮะ เฮ้ยตายได้นะเนี่ยอย่าอืมเกือบ นี่เนี่ย ตายแล้วเนี่ย ไม่ตายวะอืม รับเดลิเวอรี่คีย์มานะฮะ เป็นห้องอันนี้ โอเคก็เอาไว้ทำแบ็คเล็กแล้วมันหันหน้าหนีอยู่ไหนอ๋ออ่านหนังสืออยู่มาที่ลาวานะฮะห้ามขยับยืนอยู่นิ่งๆ อืมโอ้ยสู้ได้อยู่โอ้ยโอ้ย โอ้ยผลักไปผลักมาเรียบร้อยอุ้ยดอบดาบแล้วก็ได้ skill ใหม่มานะครับเป็นการกระโดดนะฮะชาร์จแล้วก็กระโดด ผมไม่ค่อยชอบ skill นี้ตอนที่ไม่แปลงร่างนะฮะตอนที่แปลงร่างนี้เท่กว่าแล้วก็ดูมีประโยชน์กว่าเยอะเลย อ๋อนี่เอาไว้เดินทางได้อย่างเดียวมั้งตอนนี้ก็ไปฟาร์ม skill ก่อนนะฮะ มาที่บ้านหมานะฮะ dog house พอเราเนี่ยจะมาสู้กับตัวนี้ diamond ชึบโอ้ย drop มาว่ะดาบนี้ drop ยากมากๆเลยนะปกติ drop มาเฉยนะฮะดาบนี้ปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะครับดาบรักโลกนะมันโดน rework มาแล้วเท่มากๆเลยไปจัดการโดฟามิงโก้เสร็จแล้วก็เสกอีกรอบหนึ่งมาถึงแล้วอืมมีสองร่างนะฮะไอตัวนี้ ค่อยๆ drop แว่นตามานี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยอืมโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเรียบร้อยตายเนี่ยอืมโอ้ยไม่ตายด้วยปิดฉากด้วย skill นี้สองร้อยสิบห้าแล้วนะฮะขาดอีกแค่นิดเดียวจะได้แปลงร่างสักทีไปครับผมเสกต่อนะฮะอย่างน้อยมันก็ไม่เสกเจ้านะฮะหรือเปล่าวะบอสไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเจ้าทะเลนี่ป่วนมากใกล้แล้วอีกนิดเดียว drop ไหมเอ่ยโอเคไม่ drop โอ้ยแล้วมันเสกตอนใกล้ตายอีกแล้วหนีก่อนเลยวิ่งเลย drop มาเป็นในเรื่องของ water key อีกแล้วนะครับไม่ได้ต้องการเลยอะโอ้โหตายได้ไหมเนี่ยโอ้ยได้กุญแจห้องสมุดมาอีกแล้วชึบชึบชึบสองสามเก้านะครับขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นวนไปเรื่อยๆไม่ไป diamond แล้วกันนะฮะขี้เกียจวนอยู่แค่สามตัวนี้พอโหเรามาเสกเจ้าทะเลตอนนี้อุ้ยเต็มปากเต็มคำไหนวะบอสโอ้ยใจเย็นๆดีดูดโอ้โหโอ้โหใจเย็นพี่ไม่ drop นะฮะหนีก่อนปึ๊บหลบโอ้ยเกือบโดนคูณสองนี่แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยเด็ด drop หนังหมาอืมโอ้โหปึ๊บปึ๊บ <laughs> ได้ห้องสมุดมาสองดอกละเอามาทำไมเยอะแยะวะรวมกับนี้ก็เป็นสามดอกแล้วนะฮะโอ้ยกว่าจะ drop เรียบร้อยฮะ drop มาแล้วสำหรับ Dragon Trident นะครับเออมัน drop ง่ายกว่า Trident ธรรมดาอีกนะนี่นะฮะหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมใช้สามร้อยห้าสิบ mastery โอเคฮะตัดสินใจละไม่ฟาร์มดีกว่านะฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางแล้วก็จัดการกับบอสฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็มี mastery อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับขาดอีกเพียงแค่ยี่สิบเก้ามานะสายฟ้า วี หนึ่ง กำลังฟาร์มอยู่ว่ะตายหรือยังเอ่ยอ้าวตายแล้วไม่มีบอสสวัสดีครับไปไหนอะอุ้ยจะดับเลนโงคูด้วยว่ะกระโดดกระโดดกระโดดเปิดกันแบบนี้เปิดกันแบบนี้ก็ได้นะเปิดกันแบบนี้ได้เนาะวันนี้จะไปไหนอืมดูดเรียบร้อยเปิดกันแบบนี้ก็ได้นะครับอุ้ยได้ saber วี สอง มาด้วยว่ะโชคดีที่ตีบอสไว้หลายตัวถ้าทำให้มีค่าหัวพอที่จะสามารถทำ saber วี สอง ได้โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็หาไปเรื่อยๆกว่าจะเจอบอสแต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะทำไปเล่นไปเปลี่ยนมาหลายเซิร์ฟมากเลยนะฮะเอ้าตีไม่เข้าลืมเปิดฮาคิอืมรู้สึกว่าวงการขวดเนี่ยมันจะน้อยกว่าคิซึเนะด้วยนะฮะหรือเปล่าวะเอ้ยมันก็พอๆกันนี่หว่าโอเค ไม่ drop วะ <laughs> ไม่ drop วะโอ้แล้วได้ mastery มาโคตรน้อยหนึ่งสองสามสี่ได้มาสี่นะฮะ ตาย โอ้โหนี่ไม่ตายด้วย อืม Library Key อีกแล้วตอนนี้ก็สองแปดสามแล้วนะครับ Library Key อีกแล้วเกลือแล้วเกลืออีกนะวันเนี้ย ชึบชึบ เกลือเหมือนเดิมครับขาดอีกแค่แปด mastery ไม่อยากเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วว่ะขี้เกียจไหนเก็บกล่องหน่อยดิจะ drop ของหรือเปล่า ไม่ drop เราลองมาจัดการกับมอนพวกนี้ดูนะครับว่ามันจะ drop เยอะหรือเปล่า ตาย ฟึบโหแล้วไม่ drop ด้วย ต้องตีกี่ตัวว่าจะ drop หนึ่งมาร์เนี่ย โอเค drop น้อยมากนะฮะ เปลี่ยนเซิร์ฟเอาก็ได้เว้ย Library Key <laughs> มาครับขาดอีกสอง mastery แล้วทีนี้เดี๋ยวเก็บกล่องแป๊บหนึ่งเผื่อ drop Fist of Darkness ไม่มีวะเงียบกริบเลย มาสุดท้ายฮะดูด นี่แน่เรียบร้อยครบสักทีฮะแปลงร่างเลย ฟึบ โอ้ยโคตรเท่พอแปลงร่างแล้วก็ทุกอย่างดูง่ายขึ้นเยอะนะฮะกัดธรรมดาก็จะติดสถานะนี้ด้วยนะฮะ เห็นว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันติดสถานะอย่างนี้แล้วเราออกไปไกลนะครับมันจะแรงขึ้นใช่ปะยิ่งหนียิ่งแรงอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ประมาณนี้เห็นปะขึ้นรัวๆเลยโคตรแรงแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ระยะใกล้นะฮะมันก็จะเบานะครับนี่มันจะค่อยๆขึ้นนะช้าๆแต่ถ้าระยะไกลแล้วก็เห็นปะ skill แรกปึ๊บ skill สอง โอ้ยโคตรเท่ skill สามครับ จะเป็นการพุ่งไปกัดนะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่โดนส่วน skill F ที่ผมบอกนะครับว่าไม่ชอบตอนที่ไม่แปลงร่างแต่ว่าตอนแปลงร่างเนี่ย โอ้โหเท่พอกัดคำหนึ่ง ชึบ อืมแล้วก็เดินหนีนะฮะโอ้โห damage แรงมากไปกลับที่เกาะแรกดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องกลับโลกแรกนะฮะแล้วก็ไปจัดการกับบอสที่เกาะเงือกเหมือนเดิมสวัสดีครับพี่ผมกลับมาอีกรอบนึงแล้วครับพี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยต้องใช้ร่างใหญ่ในการฆ่านะฮะมันถึงจะแบบเออเขาเรียกว่าเพิ่มดวงนะจริงไม่เกี่ยวหรอก หนีเลยวิ่งหนีเลยปล่อยให้เจ็บแล้วหนีนะฮะ เฮ้ยอย่าเดินตามอย่าเดินตามต้องหนีดิ เรียบร้อยโอ้โหยังไม่ drop อีกหรอโอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็จัดการมันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ drop ตัวที่เท่าไรไม่รู้นะฮะมา ชึบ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  อุ้ย damage โคตรแรงอืมโดนกัดหน่อยดิ drop มาโอเคเหมือนเดิมนะฮะโคตรเกลือโอเคกว่าจะ drop นะฮะจริงๆก็ว่าจะอัดก่อนหน้านี้แต่ว่าลืมนะฮะมาอัดตอนที่มัน drop มาเป็นที่เรียบร้อยละโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับไทเดนนะครับนี่หน้าตาก็ประมาณนี้เลยชึบชึบโอ้ยมันตีเร็วนะครับอันนี้มันตีเร็วแล้วก็ลอง Dragon Trident มันตีเร็วเปล่า Dragon Trident ก็เร็วนะโอเคสำหรับในคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับตอนแรกก็กะว่าจะฟาร์ม mastery ด้วยแหละแต่พอหันมาดูนี่คือต้องบอกได้เลยว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะสามร้อยห้าสิบ mastery ถ้าจะให้ไหวก็คือต้องใช้ผลพาแล้วก็ไปฟาร์มอยู่ที่โลกสามนะนี้พอจะได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้เลยในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีรหัสก็จะแจกไว้ใน Discord นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับคนที่จะหาเพื่อนเล่นเกมนะครับหรือว่าต้องการตี้ในการฟาร์มของหาของอะไรประมาณนี้ก็สามารถเข้า Discord มาได้นะฮะโอเคแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม